สวัสดีครับ พบกับผู้เฒ่าเล่นเกมนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ช่วงนี้เป็นกะกลางคืนก็พอจะบันทึกภาพเกมไว้ได้นะครับ ได้การ์ดมาหนึ่งใบนะครับ ว่าดูซิเขาจะให้ซื้อบริการ ลุงบัวแดใจเด้ออ๋อระดับหนึ่งครับผม ลูกซองเก็บเสียงปืนตัวนี้นะครับ แล้วก็ปืนกลมือ ปืนกลมือ สองแมกกาซีนจ้า อย่า ชอบ เออชอบตัว ตัวนี้มัน กระเป๋าใบเล็กครับ นี่ก็ใบเล็กครับ ใบขึ้นหน่อยแท้พ่อแม่พี่น้อง เอานี่แหละปืนตัวนี้แหละเอาใส่เถอะ ใส่ไปก่อนเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้ จัดอันดับบ่ที จัดกันจัดซะ ก็ได้ทีมงานมาเพิ่มนะครับ อืมเพื่อ จะรอดไปกับเขา อันฝากลุงเด้อบอกสู <laughs> เยอรมันกับจีนสองก็จะ <laughs> โอ้เยอรมันก็ จักแมนว่าแมนเด้อพี่น้อง ข่อยก็บ่ฮู้ดอก เฮ้ยเดี๋ยวดูสิ ว่าแมตช์แรกจะโดนหรือเปล่าวันนี้ แต่ศูนย์เร่งปืนบนไหมานั้น ศูนย์เร่งกันบ่ค่อยเห็นตัวใดครับ ถ้าได้กลับไปบ่รอดก็สิไปแต่งกล่องจังหน่อย จังได๋ล่ะพี่น้องขึ้นแยกกันไปคนละส่วนส่วนแต่ โอ้ เฮ้ยเดี๋ยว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  สูสูสู ตรงกลางเลยตัวนี้ห่วย ได้แหละ เอาบ่เฮ้ย โอ้ เสียงการฆ่าครับ โหด โหดมากพี่น้อง อุ๊ยแมกกาซีนของใครเอ่ย เก็บมาก่อนนะครับพอได้ เพื่อนเราก็ เก็บไปแล้วครับ ไม่รู้เขาได้อะไรไปนะพี่น้อง เก็บไว้ก่อน ค่อยมาโยนทิ้งนะครับ ขอจัดของหน่อยครับยังไม่รู้เหตุการณ์บ้านเมืองเลยครับ อืม ตรงนี้แค่กระสุนเดียวกันนะครับ แต่แค่ปวด อืม เอ้า กระสุน จังใดเนาะข้างนอกก็สัตว์กันโน่แท้ว่ะ แต่ที่รู้ อยู่นี่ถ้าอยู่ที่ผิดที่ผิดทางอาจจะไม่ดีครับ เอ้า มาเพื่อฆ่าอย่างเดียวครับเนี่ย ฆ่าครับไม่เอาอะไรเลยครับ อันนี้คือยังไงครับ ไม่เข้าใจว่าเขา จะโหด อะไรขนาดนั้นครับ ผมต้องไปแล้วครับมาเกิดตรงกลางนี่ สารภาพอันตรายหลายเด้อพี่น้อง ไปฟาร์มกันของอยู่ปุ่นแล้วพี่น้อง เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว วิ่งเป็นไก่ตาฟางนะครับตรงนี้ โอ้โอ้โอ้ยังมีเพื่อนที่ย้อนกลับไปตรงนู้นครับไปเอาของที่นู่น โอ้โชคดีครับ ก็ยัง เหลือสมบัติไว้ให้ต่างหน้ากันนิดๆหน่อยๆครับ ดีกว่าไม่ได้เลยเลยครับพี่น้องไป ข้างหน้ายิงกันแล้ว คือ ไอ้ทางนู้นก็มาไอ้ทางนี้ก็ไปครับพี่น้อง แต่ที่มาตรงนี้ก็คือ เพื่อนเรามาสองคนครับ ผมก็เลย แอวว่าครับ จังไดหมู่ เสียการบาดเจ็บครับพี่น้อง ผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ ทะเลทลาเข้ามาคนเดียวแล้วครับพี่น้อง <laughs> รู้แต่ว่า เข้ามาก็เข้ามาครับผม อะไรด้วย เอ้ยอย่าตื่นตระหนกอย่าตื่นตระหนก ครับ ครับ ตอนนี้เขาก็วิ่งวนแล้วครับ สองคนเขาออกมาแล้วครับ เราไม่รู้เรื่องกับเขาเลยครับ ท่าทางจะบาดเจ็บครับ เสียง วางจากน้ำเสียง จะจ๋าแล้วครับ เสียงจ๋าจ๋าของเขานี่รู้เลยว่าบาดเจ็บแน่นอน แน่ หัวก็มานำกันไปเดียวแล่นหนีกันเลยไป จังไดล่ะพี่น้อง โอ้ ผมจะยังไงเนาะกันนี้ โอ้ อันนี้ผมไม่เอาแล้ว ผมว่ามัน ได้ครับ แต่เสื้อเกราะคง ไม่กล้าเอาหรอกครับ เพราะดูๆแล้ว เราไม่ได้ฆ่า ผมขี้เกียจ เจอบทเรียนเก่าๆ อืม โอ้โห <laughs> แมกกาซีนเยอะมากเลยพี่น้อง โอ้อะไรจะขนาดนั้น
Need help here! Cover back!
ตรงได้ล่ะสู นี่ดีกว่าครับ
Cover me and we'll push forward!
หนึ่งแม็กครับพี่น้อง เจ้ากดดันข่อยเองเด้อ ข่อยบ่อยากฆ่าเจ้าดอก เจ้ามากดดันข่อย ไปเก็บไปยานเว้ย อยู่บนหลังคาเปล่าวะ เจ้ามากดดันข่อยเฮ็ดหยัง ข่อยบ่อยากยุ่งกับเจ้าดอกเด้ ข่อยบ่ได้เฮ็ดหยังเจ้าเด้ เจ้าสิมาฆ่าข่อย ข่อยก็สิฆ่าเจ้า ท่านจะมาฆ่าผม ผมก็ต้องฆ่าท่านแหละครับ เฮ็ดจั่งใดได้ครับพี่น้อง ในเมื่อเราเลือกเส้นทางของเราแล้ว คิดจะเป็นโจรก็ต้องเป็นโจรแล้วพี่น้อง อย่าคิดเลยมากนะ ตีใหญ่ เอาแล้ววะ เอาแค่พอได้เว้ย ตะกี้แมกกาซีนยังหลายเลยครับ บ่กล้าเอาไปครับ เพราะว่าไม่รู้จะได้ราคาดีหรือเปล่า ไปก่อนนะครับ กลายเป็นว่ามาครึ่งทางเฉยเลยครับพี่น้อง เพื่อน กระจายกันไปแบบไหนก็ไม่ทราบครับ เดี๋ยวอีก น่าจะมีนักล่าตามไปกลุ่มหนึ่งครับ เพราะว่าเรามาเกิดตรงกลางครับ มัน มันล่อแร่มากครับ อากาศนี้ การของความล่อแร่ครับ อืม แม่เว้ย เดี๋ยวก่อน รู้สึกว่าเราเปลี่ยนกระสุนแล้วนะ ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ อืม มีกระสุนครับผม เดี๋ยวกระสุนครบไหม อืม ลุงลำบากมากครับตอนนี้ คือ ลุงเปิดพัดลมก็เสียง มันจะกบครับ ข้างหน้าก็ไม่รู้ว่า นักฆ่าทั้งหลายแหล่ ดักเรากินตับเราอยู่หรือเปล่า ต้องกราบขออภัย คือ ตรงนี้มาได้ก็ อ๋อ ได้เฉยเลยครับ อ๋อลืมไปครับ อือหือ ขอใช้ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอื้อหือ โอ้ย พี่น้องเอ้ย คักแท้ว่าซั่น เป่าอันใบน้อยๆนะครับ ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นครับ อยากได้มากกว่านี้ก็ไม่สามารถเอาไปได้แล้วครับ อืม ตรงนี้ไม่รู้ว่าเขา เล่นไปหมดแล้วนะครับ ลุงก็ต้องขอตัวแล้ว เพื่อนๆเขาก็ไปหา สิ่งดีๆให้กับตัวเองครับ ลุงไม่รู้จะเจอทีมที่สวนมาหรือเปล่า เอ้า ให้โอกาสกันกลับแล้วครับ จะว่ากันเด้อ เอาเลยเอาใช่ หนีได้ก็โอเคแล้ว จะคิดจังหลายพี่น้อง รีบจบประสัน รีบนะครับ มาอาวุธฟรีครับ เออ อาวุธฟรีครับพี่น้อง จะไปคัดเอาตัว เอาเจ้าของที่มันพ่อใส่ได้ก็เฮา อืม ปานนั้นก็ว่าขาได้คนหนึ่งหมดซั่น กับมันมา เอ้า หมู่เฮาคือตายไว้แท้คะนี่ ไว้ โอ้ ตายละ ก็ยังได้ของมาเด้อพี่น้องเอ้ย มาเด้อคนเอ้ยว่าซั่น ว่าซั่นปืนนี่ก็ดีเด้เพิ่นเนี่ย สามช่องไม่ได้แล้วครับ อืม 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 เอาไว้ก่อนครับ บ่ต้องซื้อครับ เวลาไปหาไปนี่กัน ยากมันแพงหลาย เอ้า ผมคือว่าผมได้กุญแจสีทองมาอีกแล้วบ่ โอ้ลืมไปครับ มันมันต้องเป็นอันนี้อีกอย่างหนึ่ง ถ้าได้กระบอกนี่เอามาแต่งกับพ่อได้อยู่ โอ้ บ่พอครับสองช่อง ไปฝากผู้ใดเนาะคราวนี้ เต็มที่แท้ ขยันแท้ๆ <laughs> อย่าเยอะ ย้ายก่อน ย้ายทรัพย์สินก่อน <laughs> เขาว่า โบราณท่านว่าไว้ว่า เสียชีพอย่าเสียสัตว์ว่าเกี่ยวหยังกันบ่ได้เกี่ยวหรอกเว้าไปเรื่อยๆแหละอืม อืม อืมกระบอกนี่ก็ น่ารักเหลือเกินปืน ไอ้นี่นะ โอ้มันเต็มอีหลีเลยพี่น้อง ลุงก็แฮ่งโลภมากเลย เจ้าว่า อืม อันนี้อาหารกระป๋องนะครับ เงินแต่ยานะครับ ยาครับ มีความหมายกับลุงครับ อันแฟนคลับผู้ใดอันมั่งคั่งอย่าแซวลุงเด้อว่าโอ้ย ลุงก็ไปตามมีตามเกิดนั่นล่ะ <laughs> เอาเอาแค่คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว สิโดนคอมเมนต์หลาย <laughs> เอาเอาออกมาเลยครับตัวนี้ ก็คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม